สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาปั่นหญ้าให้งัวเด้อครับเด้อ ดูนะครับ หญ้าที่พ่อเพิ่นนั่นเตรียมไว้ นี่เพิ่นกำลังเตรียมมุ้งนะครับ เตรียมมุ้งสิใส่หญ้า ดูนะครับ มันเห็นว่าคนที่ปั่นหญ้ามา มันกำลังย่างมาแล้ว งัว มันเห็นคนที่ปั่นหญ้าให้มันกินก็เลยย่างมาครับผม
4 โมงบ่
โอ้
4 โมงมันเข้าคอกแล้วเด้ ปกติ
4 โมงเข้าคอกแล้วติ
เออ 4 โมง 4 โมงครึ่งอย่างโดน
มันรู้เลยบ่พ่อว่า 4 โมงปุ๊บนี่มันสิมาเลยแม่นบ่
โอ้ 5 โมง 5 โมงก็มาแล้ว กินน้ำแล้ว
5 โมง เออ เลี้ยงง่ายเลย
5 โมงเช้า ปล่อยไปจังซี่ เข้ามา เนี่ย
อาหารงัวน้อยออกใหม่เด้อครับเด้อ ตัวนั้น
กินน้ำแล้วให้นอนพักผ่อน
ชื่อว่าบักหำแหล่ซั่นครับ เพิ่นตั้งชื่อให้มัน <laughs> ตั้งชื่อบักหำแหล่
หำแหล่ บักหำแหล่
นี่เป็นแม่มัน นี่ครับ อันนี้สิปั่นหญ้าให้มันกินนะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวให้พ่อสอนครับ ผมก็บ่เคยปั่นจักเทื่อดอก ให้พ่อสอนว่าปั่นจั่งใด อันนี้ก็เป็นเคียงปั่นเนาะครับ เคียงปั่นใส่อันอิหยังก่อนนี่ นี่ครับ เพิ่นก็ย่างไว้นี่ ยามปั่นก็เอาใส่
คันบ่ปั่น
หม่องหั่นเลยบ่
มันดึงมา มันสะนะ
โอ้
เฮาปั่นสิเสียก็ส่วนน้อย
นี่ครับ ต้องปั่นครับ เพราะว่าอันนี้มันก้านใหญ่ครับผม ถ้าก้านใหญ่ก็ต้องปั่น
เสียส่วนน้อย เฮาปั่น เฮาบ่ปั่นเสียหลาย เสียครึ่งต่อครึ่งพุ้นล่ะ
พู้นนะครับ ก็สิคือคนแล้วเนาะพ่อเนาะ มันอันไหนจะไม่มันแหลกก็สิกินง่ายกว่ากันบ่ มันละเอียดก็สิกินง่ายกว่ากันเนาะครับเนาะ ถ้ามันเป็นก้อนแบบนี้มันก็กินยาก คือจั่งว่าล่ะ นะครับ ได้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดซอยพ่อก่อนนะครับ นี่คุณ